สวัสดีค่ะ เยลิกจะตำน้ำพริกนะคะวันนี้ ตำน้ำพริกจิ้มผักค่ะ พอดี วันนี้ก็ไปเก็บผักมาเยอะนะคะ เก็บ เก็บผักมา มีผัก ผักขม แล้วก็ผักบุ้ง แล้วก็บวบ บวบแล้วก็ผักกระทกลกนะคะ อีกผักอีทกลกนะ เอามารวมกันหลายๆผักเนาะ อร่อยนะคะ เยเล็กก็ชอบ ชอบผักหลายๆอย่างนะคะ อร่อยเนาะ แล้วก็นี่ก็จะตำน้ำพริกมีปลานะคะ ปลานิลเนาะ ที่ต้มเมื่อเช้าเมื่อคืนนะคะ ก็เหลือ แล้วก็เอามา มาทำน้ำพริก น้ำแบบจิ้มแจ่วนะคะ แซ่บหลายๆหนุ่มทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกันอีกครั้งขอเมืองเพชรไกลไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มาหาเยนี่ก็ ใส่ ใส่ไอ้นี่ก็คงจะไม่เยอะหรอกนะคะแต่ ไอ้ตักออกมาก่อนนะคะเพราะว่า เพราะว่าเราอุ่นอุ่นน้ำต้มปลาถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ตักออกมาแล้วมันจะเละนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ ต้มแต่น้ำพอพอมันมันร้อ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 นหน่อยมันละลายน้ำแข็งมันละลายเนาะแล้วก็ เอาขึ้นมานะคะเอาขึ้นมาเก็บไว้เนาะ ถ้าถ้าเราจะใส่ ถ้าเราจะใส่ต้มไปอย่างนั้นแล้วมันจะมันจะเละนะคะ ก็ตำไม่เยอะหรอกนะคะ พอถ้วยหนึ่งเนาะ ก็ ชอบทำแบบนี้นะคะแบบนี้อร่อยเนาะ แม่แม่ครัวแม่ครัวก็จะประมาณนี้นะคะ ทำไปด้วย ร้องรำทำเพลงไปด้วยเนาะ ร้องรำทำเพลงไปด้วยมันจะได้แซ่บๆนะคะ แซ่บหลายๆเนาะ เต้นจนโคกแตกมาแล้วนะคะ ตอน <laughs> ตอนทำตำทำอะไรเนาะโคกแตกเลยนะคะ เดี๋ยว ต้องต้องตั้งฉายาใหม่เนาะต้องตั้งฉายาใหม่นะคะ ยายเล็กยายเล็กโคกแตกเนาะ เวลานี้ต้องไอ้นี่ดีๆนะคะเพราะว่า ก้างเนาะ มันจะก้างนะคะ เยอะๆเนาะ อากาศอากาศเย็นลงแล้วนะคะพี่น้องอากาศเย็นลงแล้วนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อ ก็ตำตำแล้วก็จือไปเรื่อยๆนะคะ จะเผ็ดมากเลยเนาะเดี๋ยวชิมดูก่อนนะคะ อืมบ่เยี่ยม หวาย เผ็ดนะคะเผ็ด เผ็ดเผ็ดเดี๋ยวใส่อีกหน่อยเนาะ ใส่อีกหน่อยเผ็ดนะคะ อืมก็ไว้ซด ไว้ซดร้อนๆนะคะ นี่แล้วนะคะ เล่น เนี่ยประมาณประมาณนี้นะคะ แล้วก็เอา เข้มข้นมากเลยนะคะ ใส่น้ำใส่น้ำเยอะๆเลยนะคะเต็มถ้วย เพราะว่า เพราะว่าถ้าถ้าเวลาทำเจลแบบนี้เนี่ยแซ่บมากๆเลยนะคะ แซ่บมากๆทุกคนก็ จะชอบนะคะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวก็ใส่ชูรสอีกหน่อยนะคะ ก็ มันไอก็ ปลาปลานิลน่ะ ปลานิลน่ะเนื้อเยอะนะคะ ทำแบบเข้มข้นเลยเนาะ นี่นะคะดูนะคะปลานิลเนาะเนื้อเยอะนะคะ นี่นะคะเนื้อเยอะเนาะปลานิล มันจะข้นๆแบบนี้นะคะ ข้นๆมากเลยเนาะ ผักผักเราก็ลวกเสร็จแล้วนะคะนี่นะคะ แล้วอืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหา ต้นหอมเอาต้นหอมมาใส่อีกนะคะ อืม เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปหาหาต้นหอมมาใส่เนาะก็จะแซ่บนะคะ ตั้งเอาไว้ก่อน เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวไปหาต้นหอมมาใส่ก่อนเนาะ เข้มเข้มข้นนะคะเข้มข้นแบบ ปลานิลน่ะเนื้อเยอะมากถ้าใส่น้ำยาถ้าทำแบบนี้เป็นคลุก คลุกก็ได้นะคะเออซื้อไอ ซื้อขนมจีนมาเนาะซื้อขนมจีนมาคลุกนะคะ แซ่บหลายๆนะคะ มานี่ก็ ใส่ ต้นหอมผักชีเนาะ ต้นหอมผักชีก็จะ ประมาณนี้นะคะแซ่บๆมากเลยเนาะ ต้องชิมก่อนเนาะ อือหือแซ่บ แซ่บแซ่บมากจ้ะเดี๋ยว ไม่ใช่ไม่ใช่แซ่บเพราะใส่ชูชูรสนะคะ เดี๋ยวเติม เติมปลาร้าไปอีกหน่อยนะคะ ปลาร้าหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ นิดหนึ่งนิดหนึ่งพอ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเข้มข้นมากเนาะ จะเติมน้ำอีกหน่อยนะคะ เติมน้ำอีกหน่อย แซ่บๆนะคะทุกคน แซ่บๆเลยนะคะ เสน่ห์ปลายจังหวะผัวรักจนตาย อืม เยี่ยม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 อร่อยมากค่ะ จะชอบช่วยกด กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดต่อไปนะคะ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ